จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงาน Apple Event ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ในปีนี้เนี่ย Apple มาพร้อมกับธีม California Streaming นั่นเองครับเรียกได้ว่า Apple นำโดยทิม คุกนะครับหยิบยกเอาผลิตภัณฑ์ Apple รุ่นใหม่ๆเนี่ยมาเปิดตัวกันแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว แน่นอนว่าเราสาวก Apple เองก็อาจจะมีผิดหวังบ้าง อาจจะมีถูกใจกันบ้างนะครับในวันนี้เนี่ยรายการ Mission Review ของเราเองก็ได้หยิบยกเอาฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันเด็ดๆมารวบรวมกันให้ฟังในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่ iPad Generation ที่ เก้า กันก่อนเลยนะครับ เรียกได้ว่า iPad รุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับนักเรียนและก็นักศึกษาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เนื่องจากว่าถึงแม้ว่า Apple เนี่ยจะคงดีไซน์แบบเดิมเอาไว้นะครับเช่นเดียวกับ iPad Generation ที่ แปด แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าจะมาพร้อมกับปุ่ม Home แล้วก็ขอบหน้าจอเนี่ยแต่เรียกได้ว่าฟังก์ชันและก็ฟีเจอร์ภายในเนี่ยจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับเรามาเริ่มต้นที่กล้องหน้าที่มีความละเอียดสูงถึง สิบสอง ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับที่จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ Center Stage นะครับที่ระบบ Machine Learning เนี่ยจะทำการปรับโฟกัสอัตโนมัติกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าแทบจะไม่ต้องปรับนะครับมุมหน้าจอของ iPad เวลาที่เราเนี่ยใช้งานกันอยู่เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับที่สำคัญเลยเนี่ยฟังก์ชัน Center Stage เนี่ยยังรองรับในแอปพลิเคชันอย่างแอปพลิเคชัน Zoom กันอีกด้วยครับ iPad Generation ที่ เก้า เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปประมวลผล เอ สิบสาม Bionic แล้วก็พร้อมกับหน้าจอ Retina Display ขนาด สิบจุดสอง นิ้วนะครับรองรับ Apple Pencil รุ่นที่ หนึ่ง ในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ในขนาดความจุ หกสิบสี่ กิกครับสำหรับไอเทมที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์สำหรับ Line Up iPad ในงาน Apple Event สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้นะครับคงจะหนีไม่พ้น iPad mini Generation ที่ หก นั่นเองครับเรียกได้ว่าในงานเปิดตัวครั้งนี้เนี่ย Apple เองได้ทำการปรับดีไซน์ iPad mini เนี่ยแบบยกเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้เนี่ย iPad mini Generation ที่ หก เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเหมือน iPad รุ่นพี่อย่าง iPad Pro แล้วก็ iPad Air เรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนว่าในการปรับโฉมในครั้งนี้เนี่ย Apple เองได้ทำการเอาปุ่ม Home ออกไปนะครับแล้วก็แทนที่ด้วยปุ่ม Touch ไอ ดี บริเวณด้านบนของเครื่องแทนนะครับแต่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับที่ iPad mini Generation ที่ หก นี้เนี่ยกลับไม่ได้ใส่ฟังก์ชันเรือธงอย่าง Face ไอ ดี เข้ามาให้นะครับแหม อย่างไรก็ตามนะครับ iPad mini รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปประมวลผล เอ สิบห้า Bionic นะครับพร้อมกับหน้าจอ Liquid Retina Display ขนาด แปดจุดสาม นิ้วนะครับขนาดหน้าจอเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเนื่องจากว่าเขาเอาปุ่ม Home ออกแล้วนั่นเองนะครับโดยในรุ่นที่เป็นรุ่น cellular เนี่ยยังรองรับ ห้าจี อีกด้วยนะครับสนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับที่ขนาดความจุเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ กิกครับสำหรับไอเทมต่อมานะครับใครที่ชื่นชอบการออกกำลังกายเนี่ยเรียกได้ว่าพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Apple Watch Series เจ็ด นะครับในปีนี้เนี่ย Apple Watch เนี่ยเป็น Series เจ็ด แล้วนะครับมีการปรับโฉมปรับดีไซน์เล็กน้อยนะครับแต่ยังคงความที่ตัวเรือนเนี่ยยังโค้งมนอยู่นั่นเองนะครับแต่เรียกได้ว่าสิ่งที่ Apple เองเนี่ยได้ทำการปรับปรุงเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือขนาดขอบจอนะครับที่บางลงถึง สี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้หน้าจอเนี่ยกว้างขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับขณะเดียวกันเนี่ยหน้าจอ display เนี่ยยังมีความสว่างเพิ่มมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับขณะที่ความเร็วในการชาร์จเนี่ยก็เร็วขึ้นสูงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยกันนะครับแบตเตอรี่ยาวนานถึง สิบแปด ชั่วโมงนะครับสามารถใช้งานกันได้อย่างจุใจนะครับที่สำคัญเลยก็คือว่าหน้าจอของเขาเนี่ยได้มีการปรับปรุงให้มีความทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ dust resistant นะครับ crack resistant หรือว่า water resistant ด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าพร้อมที่จะลุยกับคุณเนี่ยในทุกสถานการณ์กันเลยทีเดียวนะครับขนาดเนี่ยมีให้เลือกด้วยกัน สอง ขนาดด้วยกันนะครับก็คือขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตรสำหรับตัวเรือนนะครับมีตัวเรือนที่ทำจากวัสดุที่แตกต่างกันถึง สาม ชนิดด้วยกันนะครับนั่นก็คืออลูมิเนียม สแตนเลส และก็ไทเทเนียมนะครับเรียกได้ว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยในเมืองไทยตอนนี้เนี่ยยังไม่มีราคาออกมาอย่างเป็นทางการนะครับแต่ถ้าหากว่าอ้างอิงจากราคาในสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐนะครับหรือราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับที่สำคัญเลยฟีเจอร์ที่ Apple เองได้เพิ่มเข้ามาใน Apple Watch รุ่นนี้เนี่ยก็คือฟีเจอร์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานนั่นเองนะครับมีการใส่ฟีเจอร์นะครับที่จะแจ้งเตือนในการล้มแล้วก็วัดความเร็วในขณะที่กำลังปั่นจักรยานอยู่นั่นเองครับใครที่เป็นสายปั่นจักรยานหรือว่าใครที่ชื่นชอบออกกำลังกายเนี่ยเรียกได้ว่าพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวครับและก็มาถึง line up ของผลิตภัณฑ์ที่สาวก Apple หลายๆคนรอคอยนะครับนั่นก็คือ line up ของ iPhone 13 นั่นเองนะครับเรียกได้ว่า Apple Event สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็ Apple เองนะครับก็ได้ทำการเปิดตัว Line up iPhone 13 อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ยินมานะครับว่าหลายๆคนเนี่ยหลังจากที่ดู live stream จบเนี่ยรู้สึกว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าเนี่ยอาจจะใช้งานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่กันเลยทีเดียวนะครับก็แน่นอนนะครับว่า Line Up iPhone 13 ในปีนี้เนี่ยจะใช้ชิปประมวลผล เอ สิบห้า Bionic ทั้งหมดนะครับนั่นจึงทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยลื่นไหลมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเรามาเริ่มกันที่น้องเล็กสุดนะครับอย่างเช่น iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone 13 กันก่อนนะครับแน่นอนว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ย Apple อาจจะยังคงเดิมไว้ไม่แตกต่างจาก iPhone สิบสอง มากนักนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมีการคาดการณ์นะครับว่ารอยบากบนหน้าจอเนี่ยจะหายไปหรือเปล่านะครับใน iPhone 13 แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังจะต้องผิดหวังกันอยู่นะครับเนื่องจากว่ารอยบากยังอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหายไปง่ายๆนะครับโดยการปรับเปลี่ยนดีไซน์หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ระบบกล้องนะครับแล้วก็กล้องหลังนะครับเนื่องจากว่าในปีนี้เนี่ย iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone 13 เนี่ยมาพร้อมกับกล้องทะแยงนะครับ สี่สิบห้า องศาด้วยกัน ซึ่งแน่นอนว่ายังคงการใช้ระบบกล้องแบบ Dual Camera System อยู่นั่นเองนะครับในปีนี้เนี่ย iPhone 13 และ iPhone 13 mini จะถ่ายภาพในที่ที่มีแสงน้อยเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าฟังก์ชันที่ถือได้ว่าเป็นทีเด็ดและใครหลายๆคนเนี่ยเรียกได้ว่ากรี๊ดสลบคาหน้าจอกันมาแล้วเมื่อคืนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโหมดถ่ายภาพวิดีโอแบบ Cinematic Mode นั่นเองนะครับที่จะทำการปรับจุดโฟกัสแบบอัตโนมัติเรียกได้ว่ายกระดับการถ่ายวิดีโอเนี่ยในระดับภาพยนตร์มาไว้บนมือถือของคุณกันเลยก็ว่าได้นะครับ iPhone 13 mini นะครับจะเริ่มต้นที่ขนาดความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในขณะที่ iPhone 13 นะครับจะเริ่มต้นที่ขนาดความจุเดียวกันนะครับนั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับจะมีอยู่ด้วยกัน ห้า สีนะครับก็คือสีชมพู สีดำนะครับ สีน้ำเงิน สีทอง แล้วก็สีแดง Product Red ซึ่งเป็นสีเรือธงของทาง iPhone นั่นเองครับ ขณะที่ Line Up iPhone 13 รุ่นพี่อย่าง iPhone 13 Pro แล้วก็ iPhone 13 Pro Max นะครับ แน่นอนว่า Apple เองนะครับได้มีการปรับโฉมเพียงเล็กน้อยนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเช่นเดียวกับในรุ่น iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone 13 นั่นเองครับ คือมีการปรับขนาดรอยบากให้มีขนาดที่เล็กลงนะครับ แล้วก็ทำให้หน้าจอเนี่ยมีขนาดที่กว้างขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าจุดเด่นของ iPhone 13 Pro แล้วก็ iPhone 13 Pro Max เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่การออกแบบหรือว่าดีไซน์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย Apple เองก็ได้จัดใส่ฟังก์ชันกันมาอย่างจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแบบ Super Retina Display นะครับขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วสำหรับ iPhone 13 Pro นะครับ แล้วก็ขนาด หกจุดสี่ นิ้วสำหรับ iPhone 13 Pro Max นั่นเองครับ ขณะที่ Apple เองนะครับยังให้ความสำคัญกับระบบกล้องนะครับของ iPhone เป็นอย่างมากนะครับเช่นเดียวกับในรุ่นของ iPhone 13 mini แล้วก็ iPhone 13 นั่นเองครับ โดยระบบกล้องของ iPhone 13 Pro เนี่ยจะใช้เลนส์รุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยเลนส์ tele นะครับจะสามารถซูมได้มากขึ้นถึง สาม เท่านะครับจากเดิม สองจุดห้า เท่าใน iPhone สิบสอง นะครับ ขณะที่เลนส์รุ่นใหม่ชุดนี้นะครับยังสามารถรับรองการถ่ายภาพแบบ Macro Photography นะครับเรียกได้ว่าถ่ายภาพเนี่ยแบบใกล้ๆเนี่ยความละเอียดเนี่ยชัดแจ๋วและสามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างครบถ้วนนั่นเองครับ ขณะที่การถ่ายภาพในแบบ Night Mode นะครับก็สามารถทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเลนส์รุ่นใหม่ในชุดนี้ครับ ในขณะที่หน้าจอนะครับมาพร้อมกับหน้าจอที่มี refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับพร้อมกับฟังก์ชัน ProMotion นะครับที่จะสามารถปรับนะครับ refresh rate หรือว่า frame rate เนี่ยให้เหมาะสมกับความเร็วในการใช้งานของแต่ละบุคคลได้นั่นเองครับถ้าหากว่าต้องการใช้ frame rate ที่สูงเนี่ย Machine Learning ก็จะทำการปรับให้หน้าจอเนี่ยมี frame rate ที่สูงขึ้นตามไปเองนั่นเองนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเปิด frame rate ให้มันสูงอยู่ตลอดเวลานะครับเปลืองแบตนั่นเองครับขณะที่ความจุของ iPhone 13 Pro แล้วก็ iPhone 13 Pro Max นะครับในปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปีแรกเลยทีเดียวที่ได้มีการออก iPhone ที่มีความจุสูงถึงหนึ่งเทราไบต์นะครับถือได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับ iPhone ที่มีขนาดความจุมากขนาดนี้เลยครับโดยราคาเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro นะครับแล้วก็ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทสำหรับ iPhone 13 Pro Max นั่นเองครับโดยสีที่มีให้เลือกกันเนี่ยก็มีอยู่ทั้งสิ้น สี่ สีด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเงินนะครับสีทองสีกราไฟต์แล้วก็สีที่เป็นไฮไลท์สำหรับงานนี้เลยสี Sierra Blue นั่นเองนะครับใครที่สนใจเนี่ย iPhone 13 Pro แล้วก็ iPhone 13 Pro Max นะครับจะเปิดให้ Pre-order ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่จะถึงนี้นั่นเองครับก็จบลงไปกันแล้วนะครับสำหรับงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ Apple Apple Event สอง พันยี่สิบเอ็ด California Streaming นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ เหล่าสาวก Apple เล็งผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวไหนของ Apple ไว้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็สามารถร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วรายการ Mission Review ของเราจะหยิบยกเอาอะไรมารีวิวมาพูดถึงกันอีกนะครับ ก็ขอให้ติดตามรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ